สวัสดีครับ พบกับช่องสารพัดสารพันก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมรอบแรกวันที่ 2 ผลการแข่งขันของกลุ่ม A นะครับปรากฏว่าเจ้าภาพจีน เอาชนะอินเดียไปได้ 3-0 เซตสำหรับกลุ่ม A ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าอินเดียไม่ผ่านเข้ารอบก็เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแพ้เกาหลีเหนือมา 3-1 เซตแล้ววันนี้ก็มาแพ้จีนไป 3-0 เซตก็คงจะตกรอบไปแน่นอนแล้วนะครับ กลุ่ม A พรุ่งนี้เจ้าภาพจีนก็จะพบกับเกาหลีเหนือ เวลา 19.00 น เพื่อชิงกันเป็นที่ 1 ของสาย ก็คงจะไม่น่าพลาดนะครับ เจ้าภาพก็น่าจะเป็นอันดับ 1 ของสาย แล้วก็เกาหลีเหนือ ก็คงจะมาเป็นอันดับ 2 ของสายนะครับ มาดูกลุ่ม B กันบ้างนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราวันนี้ เราพบกับไชนีสไทเปนะครับ ก็มีดราม่าเล็กๆนะครับ ดราม่าในเกมนะครับ โดยเซตแรกนี่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ เพราะเราใช้ตัวหลักอย่างชัชจุออน วิภาวี แล้วก็พิมพิชยา แล้วก็เซตเตอร์ก็เป็นพรพันธ์นะครับ แล้วก็เซตแรกนี่เรานำมาตลอด และในที่สุดเราก็ชนะไปได้ 25-18 คะแนนนะครับ เซต2นี่เหมือนไต้หวันเขาแก้เกมมาดีนะครับ เขานำเรามาตลอดตั้งแต่ต้นเซตเลยนะครับ เขาเสิร์ฟดี เกมรับเขาก็เหนียวนะครับสำหรับพรพันธ์เองเซต2นี่ก็เซตไม่ค่อยเข้าจุดนะครับ จนคะแนนมาอยู่ที่ 15-10 โค้ชด่วนก็เลยเปลี่ยนเอาอัชราพรลงมาแทนวิภาวี แล้วเอาสิริมามาแทนพรพันธ์แต่เกมก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับไชนีสไทเปนำห่างเราไปเป็น 20-12 โค้ชด่วนเอาศศิภาพรกับธนัชชาลงมานะครับ ไล่จนแต้มตีเสมอได้เป็น 22-22 แล้วเราก็สู้มาถึงดิวส์เลยนะครับ เซตที่ 2 นี่ แต่ก็น่าเสียดายครับ เราก็พ่ายด้วยคะแนน 24-26 ในเซตที่ 2 นี่สู้กันถึงดิวก็เหมือนเป็นดราม่าเล็ก ๆ เลยนะครับ เซตนี้เหมือนเราแผ่วเหมือนเราเหนื่อยไปนะครับ เซต2นี่ทำให้ไชนีสไทเปย่ามใจไปเลยนะครับสำหรับเซต3สาวๆของเราก็ฟื้นกลับมานะครับ ก็เอาชนะไปได้ด้วยคะแนน 25-12 นะครับ เซต4ก็เหมือนเซต3ครับ คะแนนเรานำมาตลอด กลับมาอยู่ในฟอร์มที่แท้จริงของสาวไทยเรานะครับและเราก็ชนะไปด้วยคะแนน 25-13 ครับ แล้วก็สรุป 4 เซตนี่เราชนะด้วยสกอร์ 3-1 เซตแรกเราชนะ 25-18 เซตที่ 2 เราแพ้ 24-26 เซตที่ 3 เราชนะไปด้วยคะแนน 25-12 และเซตสุดท้ายเซตที่ 4 เราชนะไปด้วยคะแนน 25-13 สำหรับพรุ่งนี้สาวไทยของเราจะพบกับมองโกเลียนะครับหากชนะมองโกเลียสาวไทยเราจะเป็นอันดับ 1 ของกลุ่มนะครับ ส่วนไชนีสไทเปแข่งไปแล้ว 2 แมตช์ชนะมองโกเลียแล้วก็วันนี้แพ้ไทยก็น่าจะเป็นอันดับ 2 ครับสำหรับกลุ่ม C วันนี้ก็ดราม่า 5 เซตระหว่างเวียดนามกับเกาหลีใต้นะครับ โดยเกาหลีใต้นำไปก่อน 2 เซต แต่ในที่สุดเวียดนามก็พลิกกลับมาเอาชนะเกาหลีใต้ได้ 3-2 เซต เป็นการย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พบกันมาในศึกเอเชียนคัพปีนี้ เวียดนามก็คงเป็นอันดับ 1 ของกลุ่ม C ส่วนพรุ่งนี้เกาหลีใต้ชนะเนปาลได้ก็จะเข้ารอบเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม C กลุ่ม D วันนี้คาซัคสถานชนะฮ่องกงมาได้ 3-0 เซตและญี่ปุ่นก็เอาชนะอัฟกานิสถานไป 3-0 เซตด้วยคะแนนที่น่าทึ่งมากเลยนะครับเซตแรกญี่ปุ่นเอาชนะไปได้ 25-2 เซตที่ 2 25-0 ซึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ 25-0 นี่ญี่ปุ่นทำได้ยังไงครับเสิร์ฟคนเดียว 25 ลูกไม่ธรรมดาเลยนะคงจะเป็น record ของเอเชียนเกมได้เลยนะครับเซตที่ 3 ญี่ปุ่นเอาชนะไปด้วยคะแนน 25-5 สำหรับกลุ่ม D พรุ่งนี้ญี่ปุ่นพบกับคาซัคสถานใครชนะก็จะเป็นอันดับ 1 ของกลุ่มส่วนอัฟกานิสถานกับฮ่องกงพรุ่งนี้พบกันเพื่อหนีอันดับบ๊วยของกลุ่มเพราะทั้งสองทีมแพ้มาแล้ว 2 นัดสรุปแล้วกลุ่ม A เจ้าภาพจีนน่าจะเอาชนะเกาหลีเหนือได้แล้วก็ผ่านเข้าไปในรอบต่อไปเป็นอันดับ 1 ของกลุ่มส่วนเกาหลีเหนือก็จะเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มกลุ่ม B พรุ่งนี้ถ้าไทยชนะมองโกเลียได้ก็จะเป็นอันดับ 1 ของกลุ่มไชนีสไทเปก็จะตามมาเป็นอันดับ 2 กลุ่ม C เวียดนามเข้ารอบเป็นอันดับ 1 แน่นอนแล้วส่วนพรุ่งนี้ถ้าเกาหลีใต้ชนะเนปาลได้ก็จะตามเข้ารอบไปเป็นอันดับ 2 กลุ่ม D หากญี่ปุ่นเอาชนะคาซัคสถานได้ก็จะเป็นอันดับ 1 และคาซัคสถานก็จะเป็นอันดับ 2 ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปเอาละครับนี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมในรอบแรกวันที่ 2 เราก็คงจะมองเห็นทีมที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปกันแล้วนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับหากมีข้อมูลคำพูดใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ